สวัสดีค่ะปอเปิ้ลมารีวิวนะคะ วันนี้ปอเปิ้ลจะมากับคันนี้ค่ะ Next-Gen Ranger XL Plus Open Cab นั่นเองนะคะ เห็นข้างหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเนาะก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวเปิ้ลขออนุญาตแนะนำตัว เครื่องยนต์ก่อน ตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร จับคู่มากับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ แล้วก็มาดูชุดแต่งกันเลย ในส่วนของกระจังหน้าเปิ้ลเปลี่ยนให้ใหม่ เป็นกระจังหน้าคางหมูแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมฟอนต์ FORD ตัวฟอนต์ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนสีอะไรแจ้งปอเปิ้ลได้เลย มาพร้อมกับไฟสิ่วทั้ง สาม ดวงเลยนะคะ เพิ่มจุดเด่นกิมมิคเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็ที่ไฮไลท์ที่ที่ไฮไลท์นะคะ ลูกค้าเห็นเด่นๆอย่างนี้นะคะ มาดูทางด้านนี้เลย เป็นไฟหน้าเนาะเป็นไฟหน้าแบบที่ทำมาให้แบบลูกค้าเป็นพิเศษเลยนะคะ สังเกตว่าในตัว Next Gen นะคะ เขาจะมีไฟ C-clamp ตัวใหญ่ๆ ตรงนี้เลยเป็นเอกลักษณ์เนาะตัวนี้เปิ้ลก็ได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สังเกตว่าใกล้ๆแล้วเขาจะสวยมากเลยค่ะ จุดเด่นอยู่ที่ไฟหรี่ตัวนี้นะคะ เห็นสวยๆแบบนี้นะคะ อยากได้แจ้งปอเปิ้ลมาค่ะปอเปิ้ลจัดให้ แล้วก็ในส่วนของยังไม่จบแค่นั้นดวงลูกแก้วนะคะ ตัวนี้เปิ้ลก็ได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่เนาะเป็นลูกแก้วสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เนาะว่าอยากได้สีอะไร สีขาวสีน้ำเงินสีแดงนะคะปอเปิ้ลจัดให้หมดเลย มาดูทางด้านข้างกันบ้าง ตัวทางด้านข้างนะคะ แน่นอนเสริมเกาะให้กับรถรอบคันเลยทีเดียวนะคะ ด้วยคิ้วล้อนะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ ติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการนะคะ ยิงซิลิโคนกันน้ำให้เรียบร้อย ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลย เรามาดูในส่วนของล้อกับยางกันบ้าง ตัวล้อกับยางตัวนี้นะคะเปิ้ลก็ได้เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นยาง Hankook เนาะยาง เอ ที All Terrain วิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางลุยนะคะ ส่วนแม็กสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ เรามาดูในส่วนของซีรีส์ยาง ตัวนี้จะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบห้า อาร์ สิบหก นั่นเองขอบ สิบหกกำลังสวยเลยนะคะ ใส่ยางใหญ่ๆแบบนี้ ส่วนของโลโก้แก้มนะคะ เป็นสัญลักษณ์เทอร์โบเนาะ มาพร้อมกับ ช่องระบายความร้อนนะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนได้จริงนะคะ มาดูในส่วนของกระจกมองข้าง รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวกระจกมองข้างไม่ว่าจะเป็นตัวครอบกระจกเอยนะคะ เป็นมือเปิดเอยนะคะ จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วด้วย ถัดมานะคะตัวเนี้ยเปิ้ลได้ทำการติดฟิล์มให้กับลูกค้านะคะเป็นฟิล์มเซรามิกนั่นเองในส่วนของเรื่องเปอร์เซ็นต์ฟิล์มลูกค้าสามารถ request ได้เลยว่าอยากได้ความเป็นส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนนะคะแจ้งมาบันไดข้างนะคะติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานมาพร้อมวัสดุกันลื่นนะคะออกแบบสปอร์ตสวยงาม ในส่วนของทางด้านหลังนะคะในตัว Next Gen เนาะเปิ้ลเน้นย้ำอยู่เสมอเลยว่าตัวนี้เขาได้ทำการนะคะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนช่วงล่างใหม่เนาะ ย้ายโช้คนะคะออกมาอยู่นอกแชสซีทำให้นะคะการขับขี่นะคะ smooth มากยิ่งขึ้นสมรรถนะในการขับขี่นะคะมากยิ่งขึ้นแล้วรวมถึงกระบะของเรานะคะก็ยังกว้างมากขึ้นทำให้ฐานล้อนั่นเองเนาะกว้างมากขึ้นสามารถนำพาเลทนะคะไซส์มาตรฐานนะคะขึ้นรถได้เลย เรามาดูในส่วนของทางด้านท้ายกันบ้างที่เห็นอยู่นะคะเป็นไฟแบบ full option กันเลยทีเดียวตัวนี้เปิ้ลได้ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะเหมือนตัวรุ่นพี่เลยเหมือนตัวใน Wildtrak นะคะเหมือนตัว full เลยทีเดียวนะคะตัวนี้นะคะเป็นไฟแบบ full option กันเลยทีเดียวลูกค้าสนใจแบบนี้ก็ทักมาได้เลยนะคะปอเปิ้ลจัดให้ ในส่วนของฝาท้ายเองนะคะตัวนี้ Next Gen ตัวนี้ Ford ได้ออกแบบมาใหม่นะคะรูปทรงนะคะคล้ายกับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะที่เราแต่งให้ลูกค้าในรุ่นก่อนหน้านี้เนาะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะสังเกตว่าจะมีมุมนะคะ มุมสปอยเลอร์ยื่นออกมาอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมาจากโรงงานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขอบกระบะเลยนะคะแล้วก็ตัวกันรอยมือเปิดเอยนะคะตัวเนี้ยติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยและที่สำคัญนะคะตัวไฟเบรกตัวนี้นะคะย้ายมาอยู่ที่ท้ายกระบะแล้วด้วยเนาะไฟเบรกรุ่นก่อนนะคะอยู่ที่หัวเก๋งถ้าลูกค้าขนของสูงขนของเยอะนะคะตัวเนี้ยก็จะไปบังตัวในส่วนของตรงนั้นเราก็ย้ายตำแหน่งมาให้เรียบร้อยความปลอดภัยต้องมาที่หนึ่งนะคะ โลโก้ Ford นะคะขนาดใหญ่แล้วคำว่า Ranger ที่ท้ายกระบะนะคะตัวนี้ก็ปั๊มนูนลงไปเลยแล้วที่ขาดไม่ได้ตัวกันชนตัวนี้เปิ้ลได้ปิด ตัวนี้เปิ้ลได้เสริมกันชนเป็นกันชนท้ายเหล็กให้นะคะมาพร้อมห่วงแดงลากจูงตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะเพราะว่ากันชนตัวนี้เราติดตั้งเข้ากับแชสซีเนาะในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus Sport Cab อะค่ะตัวกันชนตัวนี้ยังไม่ได้มีติดตั้งมาให้จากโรงงานเปิ้ลก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ แน่นอนค่ะตัว เอ็กซ์ แอล Plus Sport Cab นะคะ หรือแคปเปิดได้ตู้กับข้าวนั่นเองเจ้าเดียวเจ้าแรกเนาะที่ทำมาแบบนี้นะคะ ภายในก็กว้างขวางเลยนะคะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus ที่มาจากโรงงานเบาะก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่ ตัวนี้เปิ้ลได้ modify ใหม่นะคะ ปรับเปลี่ยนให้ใหม่เป็นเบาะหนังนะคะ เดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ สวยหรูเลยทีเดียว ในส่วนของพวงมาลัยเองนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักเบานะคะ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะหนักหน่วงตามความเร็วของรถนั่นเอง และในส่วนของจอแสดงผลนะคะ ก็เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วเนาะ ตัวนี้สวยงามก็จะแสดงผลในเรื่องของความร้อนของเครื่องนะคะ ในเรื่องของการเอ่อ การวิ่งนะคะอ่าการวิ่งแล้วก็เป็นแบบ ระดับน้ำมันนั่นเอง เรามาดูในส่วนของหน้าจอกลาง ตัวหน้าจอกลางตัวนี้นะคะ มีขนาด สิบ นิ้ว สวยหรูเลยทีเดียวนะคะ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เนาะ ตัวนี้ มาพร้อมปุ่มแบบปรับแอร์นะคะ ไม่ว่าจะปรับแอร์เป็นแบบดิจิตอลหรือว่าจะปรับแอร์เป็นแบบ manual ก็เลือกได้เลยนะคะ ใช้งานสะดวกสบายนะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เปิ้ล ลืมแจ้งลูกค้าไปว่าคันนี้เป็นไฟหน้าออโต้แล้วด้วยเนาะ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินั่นเอง หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งาน แต่งสวยๆแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาคุยทักเข้ามาถามกับเปิ้ลได้เลย เปิ้ลจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เนาะ วันนี้นะคะ ก่อนจบคลิปกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เปิ้ลอีกรอบนึงนะคะ ฝากติดตามกันเยอะๆนะคะ ช่องปอเปิ้ลมารีวิวนั่นเอง วันนี้ขออนุญาตลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ